NecoWilliams ค่ะ ตัดสินใจขยายสัญญากับ นอตติ้งแฮมฟอเรสต์ ไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเก้า อย่างเป็นทางการค่ะ แบ็คขวาทีมชาติเวลส์ย้ายจากลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ก่อนจะลงเล่นให้ฟอเรสต์ไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด นัดรวมทุกรายการค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ สัญญาของแข้งรายนี้กำลังจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก อย่างไรก็ตามค่ะ สโมสรตัดสินใจยืดสัญญาออกไป หลังเจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการพาทีมจบอันดับ เจ็ด ในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะ พร้อมคว้าโควต้าไปเล่นรายการบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ล่าสุดค่ะ วิลเลียมกล่าวหลังเซ็นสัญญาใหม่ว่า สโมสรแห่งนี้เดินทางมาไกลมากๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในครั้งนี้ ทุกคนรู้ดีว่าเจ้าของทีมของเรามีความทะเยอทะยานขนาดไหน ผมขอบคุณที่เขาเชื่อมั่นในตัวผม และเชื่อมั่นในทีมนี้ อนาคตของเราน่าตื่นเต้นมากๆ การได้เล่นให้สโมสรที่มีแฟนบอลอย่างฟอเรสต์ถือเป็นเกียรติในชีวิต เราตั้งตารอค่ำคืนในเกมยุโรปที่ซิตี้กราวด์ในฐานะทีม เราอยากสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้ ขอบคุณภาพจาก Nottingham Forest
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN